คำทำนายแม่หมอบาบาวานก้า ปี 2023 อาจจะเกิดสึนามิ พายุสุริยะ โลกทั้งโลกจะปั่นป่วนให้ระวังตัวกันไว้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะคะ จากเว็บไซต์ history.co.uk รายงานถึงคำทำนายของบาบาวานก้า หรือว่านอสตราดามุส แห่งบอลคาน หมอดูตาบอด ชาวบัลแกเรีย ในปี 2023 โดยคำทำนายชะตาโลกปี 2566 หรือคริสตศักราช 2023 นี้นะคะ หมอแม่เฒ่าเองเป็นหมอดูตาบอด บาบาวันก้าทำนายว่าจะเกิดสึนามิ พายุสุริยะ หรือการปลดปล่อยพลังงานอย่างรุนแรงจากดวงอาทิตย์ โดยที่กระแสของอนุภาคพลังงานสูงที่มีทั้งอิเล็กตรอนและโปรตอน พัดมาจากดวงอาทิตย์ ด้วยปริมาณและความเร็วสูงกว่าระดับในปี 2023 ทำให้ไฟฟ้าระบบสื่อสารรวมถึงอินเทอร์เน็ตล่ม นอกจากนี้วงโคจรโลกจะเปลี่ยน โดยแม่หมอเองใบ้ว่าสาเหตุที่วงโคจรโลกจะเปลี่ยนเป็นเพราะแรงกระแทกของอุกกาบาต ที่ชนกับโลก ซึ่งหากการเปลี่ยนแปลงของการโคจรครั้งนี้เกิดขึ้นจริง จะสร้างความปั่นป่วนให้กับโลกเป็นอย่างมาก ไม่ว่าอุณหภูมิที่จะสูงเพิ่มขึ้น ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ซึ่งรุนแรงมากพอที่จะนำไปสู่จุดจบของโลกเลยก็ว่าได้ ในปี 2023 จะมีการทดลองอาวุธชีวภาพโดยประเทศมหาอำนาจ ทั้งนี้ทางแม่หมอเองก็ไม่ได้ระบุว่ามหาอำนาจที่ว่าคือชาติใดนั่นเองล่ะค่ะ